ปลาเผยเวะ
ปลาดุก ปลาดุกกับปลาสลิด ปลาดุกหลาย
โอ้ ได้หลายแฮะเนาะ เบิ่งดูพี้ มื้อนี้มาเองมื้อนี้ มื้อนี้เบ๊ะใสมาเองเด้มื้อนี้ น้ำแห้งแล้วจ้ะ เมื่อวานยังมีน้ำอยู่เด้ มามื้อนี้แห้งละ บวกนี่ เอาซ่อนมือด้วยเบ๊ะ
โอ้ย ฮ้อน
มาเองเด้มื้อนี้ <laughs> มาเองมื้อนี้
นอนก็ไม่หลับ
เออ นอนก็ไม่หลับ อย่ามาสอน สอนแล้วก็พอหมกอยู่เด้อ กบนะเป็นแข้งเป็นขาเบิดล่ะ ได้ปลาซิวมื้อนี้ ปลาซิวกับปลาค่อน้อย แล้วก็ปลาดุก ปลาดุกน้อยเนาะ
พอไม่มี มีแต่ปลาดุกมื้อนี้
มีแต่ปลาดุกบวกนี่ เดี๋ยวปีหน้า ปีหน้าสิดัน เอารถไถดันให้มันเลิกกว่านี้เนาะ เนาะเบ๊ะเนาะ มันเป็นบวกกว่านี้ เด้ปลาเพิ่น เออ ก็สิได้หยูหั่นแหละ
มันแห้งแล้วก็ยูไว้เลย เป็นเลี้ยงกบเนาะ
ได้ปะ
โอ้ ได้ นี่มีแต่ปลาดุก ว่าสิเซาก็ได้ ว่าสิเซา
ปลาดุกกับปลา
บาดนั้นบาดนี้อยู่
จะได้หมก
ไม้ก็ได้หมก
แล้วผู้เดียวนี่เนาะ แล้วคาบเขาผู้เดียวนี่
แล้วแลงพุ่นละเนี่ย
แล้วแลง
แล้วแลงแล้วงายพุ่นละ
ได้หลายเนาะ ผู้มันเด่นไปผู้